สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้ำนะคะเธอจะมาเล่าเรื่องราวของเธอเมื่อหลายปีก่อนค่ะ น้ำกลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่น้ำเคยเจอยาม เล่นซ่อนหาไปเมื่อ2 ปีที่แล้วจำน้ำกันได้ไหมคะ ครั้งนั้นก็8 คนได้ค่ะ แต่หลังจากนั้นน้ำก็อยากที่จะมีแฟนทุกคืนเลยค่ะ คือว่ามันดีแบบนี้นี่เอง เจอไปคราวนั้นก็แทบแย่ค่ะ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ดีๆของน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆที่สวยๆน่ารักทุกคน อย่าหาทำนะคะ เดี๋ยวจะติดใจเหมือนน้ำค่ะ หลังจากนั้นไม่นานน้ำก็ได้เจอของใหม่ค่ะ แฟนใหม่น้ำนั่นเอง แฟนน้ำเขาเป็นคนขับรถทัวร์ค่ะ สายที่เขาขับก็สายเหนือค่ะ เขามีชื่อว่าพี่สันค่ะ เราเจอกันตอนที่น้ำกลับบ้าน น้ำจำได้ว่าสงกรานต์ปีที่แล้ว น้ำกลับบ้าน รถทัวร์เที่ยวดึก เพราะรถเที่ยวตอนบ่ายน้ำซื้อตั๋วไม่ทันค่ะ ก็เลยได้รถเที่ยวดึก รถเที่ยวดึกก็เป็นรถนอนซะด้วย ก็ดีเหมือนกันค่ะ พอจะได้นอนหลับยาวๆ ตื่นมาจะได้ถึงบ้านเลย น้ำไปอยู่กรุงเทพมาหลายปี ก็เลยสวยขึ้นค่ะ และก็แต่งตัวทันสมัยมากขึ้น และน้ำก็เคยเจออะไรมาบ้างแล้ว ก็อย่างที่เกริ่นๆไปค่ะ ก็เลยตัดสินใจกินยาป้องกันไม่ให้ท้องค่ะ พอกินเข้าไปแล้วเหมือนว่าจะสวยขึ้นมาก และผิวพรรณก็ขาวผ่องขึ้นด้วยค่ะ เหมือนที่หมอร้านยาบอกจริงๆด้วย จะทำให้ผิวสวยขึ้น อันนี้ก็จะบอกต่อเพื่อนๆไปในตัวนะคะ ถ้าใครอยากผิวสวย และอีกอย่าง ยาคุมตัวนี้กินแล้วก็ลดสิวมากค่ะ หน้าเนียนมาก ทุกส่วนของน้ำมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นสัดส่วนที่หนุ่มๆต้องรีบหันกลับมามองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายรุ่นพ่อ รุ่นหนุ่ม จนถึงรุ่นปู่ แถมน้ำได้ความขาวมาจากครอบครัว และคืนนั้น น้ำกลับบ้าน ตอนที่นั่งรถเมล์กลับบ้าน ที่น้ำก็ได้เจอแฟนน้ำคืนแรก น้ำก็มองมองเขา เขาก็มองมองน้ำเช่นกัน เราก็รู้ได้ทันทีว่าเราต้องการอะไร เขาก็รู้ว่าน้ำเป็นผู้หญิงแบบไหน น้ำร้อนแรงยิ่งกว่าพระอาทิตย์ ขนาดน้ำนั่งรถกลับบ้านตอนกลางคืนนะ ยังร้อนเลยค่ะ น้ำเห็นเขามองมาที่ขาเรียวของน้ำใช่ไหมคะ ที่น้ำใส่กางเกงยีนขาสั้น พอน้ำได้เห็นเท่านั้น น้ำก็เลยแกล้งเขาค่ะ น้ำแกล้งขยับขาไปมา ให้เขาพอได้เห็นค่ะ เขาหลงชอบน้ำมาก หรือว่า เขาอยากจะเป็นแฟนกับน้ำในคืนนี้ก็ไม่รู้ แต่น้ำก็ชอบเขาเหมือนกันนะคะ รถแล่นไปได้ไม่นาน ทางรถก็มีการจอดพักรถกันค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าห้องน้ำหรือหาซื้ออะไรกินกัน น้ำกับเขาก็เหมือนว่าจะหิวค่ะ หิวอะไรในที่นี้ พี่ๆคงเข้าใจนะคะ เขาคงอยากจะกินอะไรค่ะ ส่วนน้ำเมื่อได้เห็นผู้ชายมองมาตั้งนาน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแบบนั้นนะคะ เขาก็เดินมาคุยกับน้ำ และก็ชวนน้ำเข้าไปคุยที่หลังต้นไม้ใหญ่ ท่ายืนคุยของเราสองคนเป็นอะไรที่น้ำชอบมากเลยนะคะ น้ำว่าท่านี้มันตื่นเต้นดีค่ะ ท่ายืนที่ใครๆก็ชอบ น้ำกับเขาคุยกันจริงๆนะคะ คุยกันตั้ง 30 นาที น้ำถูกเขาวัดสัดส่วนของน้ำ แถมน้ำก็วัดสัดส่วนของเขาเหมือนกัน ถึงไม่นานก็ตามค่ะ แต่เราก็รับรู้ได้ว่าเขาชอบน้ำมาก ไม่ชอบได้ไงคะ ขนาดยาม 8 คน น้ำยังทำให้เขามีความสุขมาเลยทั้งคืน เน้นนะคะ ทั้งคืน และแถมวนตอนเช้ากลับมาอีกรอบ หลังจากน้ำลงเล่นละครอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ กับพนักงานขับรถ น้ำกับเขาก็คบกัน น้ำจัดให้เขาทั้งวัน ทั้งคืน อย่างสบายใจ น้ำไหวมากเลยนะคะ แฟนน้ำเขาก็เทิดทูนน้ำค่ะ สงสัยจะไม่เคยเจอผู้หญิงแบบน้ำมาก่อน ก็เลยชอบเป็นพิเศษ สุดท้ายเราก็ผูกแขนเป็นธรรมเนียมค่ะ และน้ำก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านของแฟนน้ำ ทุกอย่างก็มีความสุขดี น้ำก็ช่วยบ้านของแฟนขายของค่ะ ที่บ้านพ่อแฟนจะขายของ แฟนของน้ำขับรถ ทำให้เราเจอกันไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะ แล้ววันนั้นน้ำก็เลยได้โอกาสได้เจอเพื่อนสนิทของแฟน ที่เขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ เขามาหาแฟนน้ำค่ะ และพ่อแฟนก็บอกว่าแฟนน้ำไปขับรถ แต่ตอนนี้แฟนของน้ำไม่อยู่ เขาก็ไม่เคยเห็นน้ำมาก่อน เขาก็เลยอยากจะเจอน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะทำความรู้จัก พ่อก็เลยเรียกน้ำออกมา น้ำเจอกับเขา พ่อก็บอกว่าพี่เก่งเป็นเพื่อนสนิทกับพี่สัน แต่พี่เก่งไปทำงานที่กรุงเทพหลายปี ก็เลยไม่รู้ว่าพี่สันแต่งงาน เก่ง นี่น้ำที่พ่อบอกไง แฟนไอ้สันมัน พ่อครับ น้องน้ำสวยมากเลยครับ พี่เก่งพูดออกมาต่อหน้าพ่อของพี่สันเลยค่ะ ทำให้น้ำถึงกับหน้าแดง ไม่นานเราก็เหมือนว่างูเห็นตีนไก่ ไก่เห็นตีนงูค่ะ ส่วนพี่เก่งก็ซื้อเครื่องดื่มที่ร้านพ่อนั่งดื่ม น้ำก็นั่งคุยกับเขาเป็นมารยาท เพราะเห็นเขาไม่มีเพื่อนคุยค่ะ และเขาก็ตั้งใจมาหาพี่สันแฟนของน้ำ ตอนนั้นพ่อไม่มีลูกค้า พ่อก็เลยไปหลังร้าน พ่อบอกว่าเหนื่อยๆก็เลยขอแอบไปนอนพักหลังร้านสักหน่อย ให้น้ำดูแลร้านให้ อยู่ๆเขาก็เอาขามาสะกิดที่ขาของน้ำ น้ำหันไป เขาก็ยังสะกิดอยู่แบบนั้น เขาก็บอกว่าไอ้สันโชคดีมากที่ได้แฟนสวย และก็อะไรคะพี่เก่งพูดออกมาเลยนะคะ พี่เก่งพูดว่าสันกลับบ้านวันไหน น้ำก็เลยพูดไปว่าน่าจะอีก 2-3 วันค่ะ เขาก็ยิ้มออกมา เขาบอกกับน้ำว่าเย็นนี้น้ำทำอะไรหรือเปล่า น้ำบอกไปว่าไม่ได้ทำอะไรค่ะ เขาก็ถามขึ้นอีกว่าน้ำนอนที่ห้องเก่าไอ้สันหรือเปล่า ใช่ค่ะ ห้องของน้ำอยู่หลังบ้าน ส่วนพ่อพี่สันนอนอยู่ชั้นบน น้ำกับพี่สันนอนอยู่ห้องติดโรงรถค่ะ พี่เก่งยิ้มยิ้มและถามต่อว่า ปกติลุงเขาจะเข้านอนกี่โมง น้ำรีบตอบไปว่าประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มได้ค่ะ พี่เก่งก็ยิ้มและก็ยื่นเงินค่าเครื่องดื่มที่เขานั่งดื่มให้กับน้ำ แถมจับมือน้ำเหมือนจะบอกอะไรกับน้ำนะคะ เขาอยากจะเจอกับน้ำอีก ตอนเย็นน้ำก็ช่วยพ่อเก็บร้าน แล้วก็เก็บข้าวของ พอน้ำกินข้าวกับพ่อเสร็จเรียบร้อย ตกตอนเย็นน้ำก็อาบน้ำแต่งตัว ใส่น้ำหอมอย่างที่เคยทำ และชุดที่น้ำสวมใส่นั้น มันก็ดูสีสดชื่นตามากเลยนะคะ ขนาดน้ำออกไปเข้าห้องน้ำ พ่อพี่สันยังแอบมองน้ำแปลกๆ บางสิ่งบางอย่างมันเห็นได้ชัดเจน ประมาณ 5 ทุ่มได้ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น น้ำก็นึกว่าพี่เก่งไม่มาแล้ว น้ำก็เลยปิดไฟนอนค่ะ อยู่ๆ น้ำก็ได้ยินเสียงข้างๆ หน้าต่างมันดังขึ้นค่ะ ก๊อกก๊อก น้ำก็รีบไปเปิด พี่เก่งรีบดันตัวเข้ามา น้ำก็นึกว่าพี่จะไม่มาแล้วค่ะ ไม่มาได้ไง พี่ต้องมาหาน้ำอยู่แล้ว พี่เก่งพูดจบ เขาก็ไม่รอช้า ดึงมือน้ำเข้าไปกอด แล้วก็หอมเบาๆ จนน้ำก็เผลอไปกับเขา พอเขาเห็นน้ำแบบว่านิ่งๆ ไม่ได้ตอบสนองเขาเท่าไหร่ ตอนแรกก็ทำเหมือนจะไม่ยอมค่ะ พอโดนหอมแก้มไปเท่านั้น ความรู้สึกเรื่องแบบนั้น มันก็วิ่งอยู่ในตัวน้ำ วิ่งจนน้ำหน้าแดง ใจสั่น พี่เขาก็รีบดึงน้ำเข้าไปบนเตียงทันที และเราสองคน ใช่ค่ะ เราสองคนก็ได้เป็นแฟนกันอย่างชอบใจ ทำให้น้ำหายใจหายคอดีขึ้นเยอะเลยค่ะ พี่เก่งถึงกับพูดออกว่า พี่ไม่เคยเจอใครเหมือนน้ำมาก่อน พี่เก่งบอกว่าจะมีเกมให้น้ำเล่น พูดเสร็จ เขาก็ให้น้ำลงไปเก็บเงินที่พื้นค่ะ แบบนี้น้ำยังไม่เคยเล่นเกมแบบนี้ค่ะ เหมือนมันจะแปลกๆ พี่ๆคนไหนจะลองเล่นเกม แบบนี้ดูบ้างไหมคะ รับรองสวรรค์ชัดๆ พี่เก่งเริ่มโยนเงินแบงค์ร้อยประมาณ 2,000 บาทได้ค่ะ แล้วก็บอกว่าให้น้ำคลานไปเก็บตังค์ ส่วนเขาก็คลานตามน้ำไปเก็บตังค์ด้วยค่ะ น้ำเก็บทีละใบ พี่เก่งก็ชอบใจที่น้ำชอบเล่นเกมนี้ พี่เก่งบอกว่าเดี๋ยววันหลังจะมาเล่นเกมใหม่ แบบใหม่ น้ำต้องชอบแน่ๆ น้ำก็บอกว่าได้เลยค่ะ แต่ต้องตอนที่พี่สันไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวแฟนน้ำโกรธ พี่เก่งเมื่อได้ยินเท่านั้นก็ยิ้มออกมา พี่เก่งพูด พี่ก็แฟนน้ำเหมือนกันนะ พี่เก่งดูเหมือนว่า งานนี้อยากจะต่อความสัมพันธ์กับน้ำอีกยาวนาน เพราะเขาชอบน้ำเข้าไปแล้วค่ะ ทำไมถึงชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำเป็นผู้หญิงที่สวยไงคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ